สวัสดีค่ะ วันนี้บัวจะมาอัปเดตสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะคะ Reborn Fit Studio ค่ะ ฟิตเนสของชาว Legacy ค่ะ มาดูกันนะคะว่าทำอะไรไปถึงไหนแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ห้อง Multi Purpose กันเลยนะคะ ห้อง Multi Purpose คือห้องที่จะเป็นคลาสสำหรับออกกำลังกายสำหรับ Reborn Fit Studio ในทุกๆคลาสนะคะ พื้นนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ คุณภาพเป็นอย่างดีเลยนะคะ นอกจากนี้เรายังมีบาริซอนค่ะ และก็แสงไฟ Track Light ที่สามารถเปลี่ยนได้ตาม Mood and Tone ต่างๆนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นคลาสสนุกสนาน หรือคลาสสงบสุขนะคะ แสงไฟและ Mood and Tone จะสามารถเปลี่ยนไปได้ตามนั้นถึง แปดสิบ แบบเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าห้องน้ำของ Reborn Fit Studio ค่ะ น่าจะสวยที่สุดในเขตสาทรนี้เลยนะคะ โดยเฉพาะห้องน้ำหญิงค่ะ เราจะมีแสงไฟสวยๆสำหรับสาวๆสามารถถ่ายรูปได้นะคะ นอกจากนี้เรายังใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยค่ะ เช่น ชักโครกอัตโนมัติ และ material ต่างๆที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ และเราก็ยังมีกระจกระบบสัมผัสค่ะ เดี๋ยวบัวจะพาไปดูนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ นอกจากนี้เรายังมี shelf จำหน่ายสินค้าพรีเมียม โดยเฉพาะของ Reborn Fit Studio นะคะ สินค้านี้จะไม่มีจำหน่ายที่อื่นนะคะ มีจำหน่ายที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ แล้วเราก็เข้าใจว่าหลังจากที่ท่านออกกำลังกายแล้วเนี่ย ท่านจะมีความเหนื่อยล้า เราจึงทำคาเฟ่สวยๆ เอาไว้ให้กับทุกท่านนะคะ พื้นนำเข้าจากประเทศเกาหลี เฟอร์นิเจอร์สั่งทำพิเศษโดยเฉพาะสำหรับที่นี่ค่ะ และสุดท้ายเรายังมีเคาน์เตอร์บริการเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ เช่นเวย์โปรตีน ซึ่งเหมาะกับชาวเลกาซี่มากๆเลยนะคะ ไม่มีฟิตเนสที่ไหนเหมาะกับชาวเลกาซี่มากเท่านี้อีกแล้วค่ะ Reborn Fit Studio สร้างขึ้นจากความตั้งใจของบริษัท Legacy เราเลือกผู้ออกแบบอันดับต้นของประเทศไทย เราเลือกสรรวัสดุและอุปกรณ์ที่ดีที่สุด เพื่อให้เป็นฟิตเนสที่ดีที่สุดสำหรับนักธุรกิจ Legacy Reborn Fit Studio จะมี สอง สาขาที่สาทรและที่หาดใหญ่นะคะ เตรียมพบกับพวกเราเร็วๆนี้ค่ะ